เรามารักษาที่รัชตกายา เพราะว่าเคยผ่านไปที่อื่นหลายที่ไปที่อื่นแล้วมันไม่โอเค ทีนี้มารู้จักรัชตกายา เพราะว่าบ้านอยู่แถวนี้ แล้วก็เห็นว่ามาเปิดใหม่ เราก็เลยเข้ามาใช้บริการ แต่พอเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าเขาละเอียดกว่าที่อื่น มีการตรวจร่างกาย มีการถามเราว่าเราเป็นอะไรมา การรักษาที่นี่อ่ะดีเลย เพราะว่าจากที่มือไม่มีแรงกล้ามเนื้อลีบจะไม่สามารถยกได้เลย แต่หลังจากรักษาที่นี่ก็ดีขึ้นนะ มันสามารถที่จะยกขึ้นมาได้ จากที่ยกไม่ได้เลยจริงๆ ก็รู้สึกว่าประทับใจที่นี่ แล้วก็นักกายภาพ ทุกคนน่ารักให้กำลังใจเราด้วย ถ้าใครที่มีปัญหาด้านสุขภาพ หรือว่าอยากทำกายภาพบำบัดก็ขอแนะนำเลยนะคะ รัชตกายาค่ะ
รัชตกายาฟื้นฟูสุขภาพ ฟื้นตัวลดการเจ็บปวด ฟื้นชีวิตกลับมาใช้ชีวิตได้เต็มที่ค่ะ